จะอิ่มไข่มันนี้ใช่หรอ
เขาหั่นมันออกจริงๆมันมันเหลือชิ้นแค่นี้ไง
เอาเหรอ อ้าวแล้วหนังอ่ะ
เหลือแต่หนังไว้
เหลือไม่มันมันเลยมีหนังแล้วก็มันนิดหน่อยแล้วก็เนื้อ
อ้าวเหรอ
เพราะเพราะจริงตามหลักแล้วมันจะเป็น หนังมันมันนิดหน่อยแล้วเนื้อแล้วก็มัน
เออ ไม่แล้วคือหนังแต่ละอันมันก็ control ไม่ได้เนาะหมายถึงแบบ
ความหนา
มันเอออะไรอย่างเงี้ย
เขาคงแบบนั่งมานั่งเรียงใหม่
เออ
ตัดแล้วเรียงใหม่
แต่บ้านเรา
ราคาถึงต่างกันไงแม
ต้มต้มแล้วก็ซึม
่
หิวจังเลยจ้า
อร่อยอ่ะ ชอบชอบชอบ
อร่อย
เริ่ม
ไม่ได้ว่าอาหารนะขอบคุณเดียว
ทำคนเดียวค่ะ
I love พี่ออ
เราจะไปแบรนด์อื่นได้ไงเนี่ย
ถามพี่ออไหม ไม่ถามพี่ออไหม
ถามถามเดียวก่อนเปล่า
มึงมึงถามพี่ออให้ชัวร์ก่อนเนาะ
เฮ้ยเขามีขนมหวานอะไรอ่ะ เฮ้ยขนมหวานต้องอร่อยแน่เลย
เออน่าจะอร่อย
น้อง หมูแดงกำลังมานะ
เออหมูแดงหมูแดงรอรอหมูแดง
เรามีน้องหมูแดงมาสไลด์
น้องหมูแดงกำลังมา
มีน้องหมูแดงมา
ขนมเนี่ยเราสั่งขนม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง Double Boy Sweet Imperial Bird Nest
โอ้ขี้ เหงื่อแตกเลยเดี๋ยว คนไปขี้มาเหงื่อแตก
เขากินข้าวอยู่
เอออาจจะอร่อยกว่า
แม่งอะคุณป้ามามาท่า
มารยาทมากเลย
ไม่คุณป้ามามาท่าเมงนี่เนาะ
นี่ไงอันนี้คือ mango sago
เอ้ยคุณป้ามาโกะ
ซาโก้คือซาโก้
มันก็มีอยู่ช่วงนึงก็ทำผมไงโคตรเหมือนคุณป้ามามาโกะเลยเนาะ
ใช่สาคู อ๋อไม่ใช่ Longevity Bun
นี่สั่งขนมไปยัง
นี่ไงกำลังจะสั่งพี่ เอาเอามาทุกอันอย่างไรเมนูได้ปะ
อย่างละหนึ่ง ลูกตาลอยแก้ว
ไอไอแตงโมยิ้ม ต่อปะครับบูเลนบูเลนบูเลน
มีลูกตาลอยแก้วสลัดลอยแก้ว
เฮ้ยโปใช้มาพี่เมื่อคืนอ่ะ
ดีไหม
หน้านุ่มเลย
เออ
ตอนแรกหน้าแห้ง
อันนี้ดี
แต่งหน้าเยอะมันมีการแต่งหน้าที่มันทำให้หน้าไม่แห้งได้ปะมีปะ
มันขึ้นกับฉีดน้ำก่อนขึ้นกับช่างแต่งหน้าไม่จริง
อันนี้เรื่องจริงเหรอ เฮ้ยแป๊บนึงฟังพี่ไมค์เล่นมุกก่อนเมื่อกี้เขาพูดเป็นสามรอบแล้วไม่มีใครฟัง
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
รอบเดียว
นี่สั่งอะไรไปยัง
ยังเลยพี่ เขาบอกว่าเปลี่ยนช่างแต่งหน้า
ไม่ได้นะ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้นะ
กลับไป กลับไปย้อนดูไลฟ์ได้โกหกแล้ว ไม่ได้สามรอบแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้แล้วคนแปดคนแปดพันกว่าคนเป็นพยาน
โอ้ สโมเซียมนะเนี่ย
ไม่โอเคไม่โอเคเลยอ่ะ
เรื่องนี้ไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้
อ้ามแล้วสั่งไป เลือกไม่ถูกพี่กินได้หมดเลย
ไม่เร็วไม่ถูก
เอ้ยสั่งรังนกสั่งรังนกชอบชอบกินรังนกอันแรกอ่ะ แล้วก็ Uh, for sweet, which one do you recommend?
Mango grapefruit salad.
Mango grapefruit สาโค
โอ้สาคู
Yeah, mango grapefruit salad. And then uh, the red and white sesame roll.
สาคูมัน
The glutinous rice with the red bean paste inside. You can try them.
And what about bird nest?
Bird nest. You can also try.
รังนก ใจมารังนกแหละ
เออ
วิดีโอ
อยากกินนะไปกินเป็นเพื่อน
ไม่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 
ไม่เดี๋ยวเรามาล่าก่อน
เรากินกับข้าว
ว้า
ไม่โปรแล้วยูสั่งอะไรไปอ่ะ
ยังยังยังไม่ได้สั่งเลยโปโล
ไม่ได้พี่จะเอาอะไรคะ
เขาบอกสามมะม่วงอร่อย
เฮ้ยเอา
ก็ไอ้นั่นอ่ะ เอออันนี้แหละ
อันนี้แล้ว ก็
Black and white sesame roll
mango pudding แล้วก็นะเอก
เออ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 
โอเคได้
เออแล้วก็แล้วแล้วก็
โอเค
เอาได้
ครับเย่
นะ
ขอข้าวด้วยได้ไหม
ได้ ผมนั่งกินซ่า
อยากกิน
เอาซุปงามาด้วยนะ
The first one
One and the mango pudding one. Sesame.
อร่อยปะ ข้าวอร่อยใช่
One last one. ได้ว่ะ One bird nest, one mango pudding,
พี่กินข้าวไหมอันนี้ข้าวฮ่องกงอะนะ
sesame and then a long bun.
งงงงพี่แจ้นั่งอะไรวะ
เหมือนปะ เหมือนกันปะ
เออว่ะ เออแต่อิ่มแล้ว ไม่เป็นไรเราสู้ต่อไป เอาไหมพี่ อิ่มแล้วเหรอ
ข้าวอร่อย ข้าวอร่อยนะ
ข้าวอร่อยจริงข้าวอร่อย อืมเฮ้ยลืมโทรอ่ะ
มาลองทอดอ่ะ
อืม
ขอข้าวครับ
ขอ
แล้วกินกับหมูเนาะถึงอร่อย
ใช่อร่อยมาก ครับ ข้าวอร่อย
ทำไม เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ เฮียเร็ว
อร่อยเหรอ อร่อยนี่ข้าวอร่อย
สุดๆเลยอ่ะ
อืมอร่อย
ก็คือสั่งมาสอง
แต่งใบสองแจ้งเรากลับไปแล้วป่ะ ไม่ อย่ามาแต่งห้องพี่นะ
อ่ะไม่อยากห้องโบเหรอ
เอาไปจากฮ่องกงเหรอ
ไม่อยากห้องโบเหรอ
แต่งได้นะไม่แต่เดี๋ยวมันจะไปวุ่นวายกันหรือเปล่า
ห้อง
เราเขามีสเปซแบ่งใช่ไหม
ไม่นะเพราะว่าห้องโบมันใหญ่มากแล้วไม่แล้วแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว ว่าแต่ห้องพี่เล็กมากปะ เออเออรักกันไหมเพราะว่าโปโปจำได้ไอตอนที่ไปอเมริกาแล้วตอนไปแต่งห้องห้องพี่อะมันจิ๋วเหมือนกันนะ
ห้องเท่าไหร่ หนึ่งเก้า โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวว่า
เออไปแต่งห้องโปแล้วกันว่าห้องโปมันใหญ่
อะไรนะ
เราก็มีซิก้าเมนู
เมนู
ตอนนี้เหรอไม่เขาเขียน
ไม่แล้วตาแล้วตาก็ฉ่ำ เขาบอกเขาถามว่าวันนี้ทำอะไรบ้างเอ้ยวันนี้ออกงานแล้ว
ใช่ใช่ใช่วันนี้
วันนี้ออกงานแล้ว pop-up pop-up store ที่แลนด์มาร์คฮ่องกง มากันได้มาเจอกันได้เราไม่เจอนานแล้วเราไม่ได้มาฮ่องกงนานแล้วเหมือนกันมาตอนมาแค่ transit นาน
แต่ที่มาอยู่
เฮ้ยลืมลืมอวดอ่ะอ่ะอ่ะอวดก่อน อวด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  นานอยู่
โอเค
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ไปกันไปกันบ๊ายบาย